งานจะเข้าไปคัดค้านได้เพราะมันเป็นนโยบายของบอร์ดครับ แต่ก็ฝากพวกเรานะครับ เมื่อได้ทุนแล้ว จงใช้ทุนนี้อย่าง แต่ครูไม่มีอำนาจ ไม่มีบทบาท ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปแสดงครับ
นะครับ ซึ่ง นะครับในคลิปนี้ สำคัญ พอสมควรที่จะเป็นพื้นฐานในการรัน Genesis 64 นะครับ
เป็นการติดตั้ง Windows Feature ที่เราต้องการ จากนั้นนะครับเราเปิดไม่ได้มีฟีเจอร์ให้เราเลือก วิธีการแก้ไข ก็คือเราจะสุดท้ายก็ Internet Information Service Host
นะครับ IIS Windows บางส่วน หรือแม้แต่ตอน install ตัวแปลว่าติดตั้งยังไม่สำเร็จแล้วคุณต้องเพิ่มแรงเสนอว่ามันจะว่า ส่วนที่หนึ่งครับให้
เนี่ยได้คลิกตามนี้ไหมตั้งจะต้อง
บ้าง แล้วก็ APS Service Site Groups
ระบบมีปัญหา นางคิดคนเดียวเรียกนายเส้น ข้อดีของนายเส้นคืออะไรครับ ผมก็มองภาพรวมของ สาม
ข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของได้น้ำมันรำข้าวที่มีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปรักษาสิ่งแวดล้อมดีขึ้น
สิ่งที่อยากให้สังเกต
Windows Feature
นะครับ Windows Feature ตัวนี้ไว้
ตั้งแต่นี้นะครับ แนะนำว่า
เนี่ยในหนังสือเขียนไว้ว่าเราสามารถทำได้ 3 วิธี นะวิธีแรกอย่างเช่นโปรเจกต์เราชื่อว่า SCADA 401คลิกขวาครับ แล้วก็จะมีคำว่า make active อันนี้วิธีที่ 1